ถ้าเราได้รักใครสักคนนะครับถึงเขาไม่ได้รักเราตอบ
ครับ
แต่เราได้บอกเขาไป สักวันหนึ่งถ้าเขาไม่เหลือใคร เขายังรู้ว่าเรายังรักและรอเขาอยู่ตรงนี้เสมอครับ
ต้องเปิดเผยค่ะ
รู้ว่าต้องเปิดเผยนะคะ
อย่าไปแรงมาก อาจจะเก็บอะไรนิดนึงแต่ไม่ใช่แบบมาถึงปุ๊บโอ๊ยเราชอบเธออะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนกันเถอะ
บางสิ่งบางอย่างมันก็เปิดก็เป็นการดีอะครับแต่บางสิ่งบางอย่างเราเก็บไว้ก็น่าจะดีกว่า
ครับ
อย่างเรื่องความรักอย่างเงี้ย
ครับ
เราน่าจะเก็บไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดออกไปเกิดคนคนนั้นคิดกับเราแบบเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็จะอกหักแล้วก็ไม่มีเพื่อนต่อไปครับผม
ไม่ได้หวังผลว่าแบบเขาต้องมาชอบตอบอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงความรู้สึกที่เรามีให้เขาได้รับรู้
มีความรู้สึกดีต้อง
เปิดเผย
เก็บไว้ฟันธงครับ
เราจะเก็บเอาไว้หรือเราจะเปิดเผยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บุคคลสถานที่ถูกไหมครับ เช่นเจอกันในรถเมล์โอ้โหมาเจอครั้งเดียวถลากไปเลยผมรักคุณ แห้ว แม้แต่ถ้าเกิดว่าคบกันมาตั้งนานนะช่วยกันติวช่วยอะไรแล้วช่วยแล้วช่วยอีกนะไม่พูดเลยอีกคนมาโฉบไปเลยก็อดเลยไหม ไอ้ที่สำคัญสำหรับหนุ่มๆนะครับน้องๆผมจะบอกให้น้องๆต้องรู้ว่าถ้าจะไปจีบสาวๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุนะถ้าอย่างสาวๆเนี่ยเปิดเผยไม่เปิดเผยเธอก็เฉยเพราะเธอสวยเธอมีโอกาสเลือกอีกเยอะ แต่น้องๆลองสิลองสาวๆคนอายุ40นะแล้วยังเป็นโสดอยู่ผมขอแต่งงานกับคุณถึงไม่บอกรักก็แต่ง เห็นไหมมันมีสถานการณ์เยอะผมเชื่อเลยครับน้องๆบอกความรักเป็นสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสิ่งที่ดีๆต้องเปิดเผยไหมต้องเปิดเผยแต่ต้องมีเทคนิคในการเปิดเผยถูกครับน้องเชื่อไหมครับอีกก่อนที่เป็นแฟนกันนะผู้ชายเดินไปผมรักคุณผมรักคุณผมรักคุณฟังไปเลยเบื่อแต่คนที่จังพูดทำไม พูดทำไม พอหลังจากแต่งแล้วนี่เธอรักฉันไหมนี่เธอรักฉันไหมนี่เธอรักทำไมเธอไม่พูดแล้วล่ะ มันแปลกไหม นั่นนะครับผู้ชายจำไว้เนี่ยก่อนที่จะแต่งงานกันนี่นะเขาก็อยากฟังบ้างไม่ฟังบ้างไอ้ที่จะเปิดเผยเขาว่ารักเขาไหมเพราะเขาพอจะดูออกไอ้ตามมารับมาส่งมาอะไรก็พูดเป็นระยะระยะเพราะพูดมากไปเบื่อไหม เบื่อแต่หลังจากอยู่กันแล้วพยายามพูดหน่อยเพราะนั้นทั้งปิดบังซ่อนเร้นหรือเปิดเผยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมครับ อ้าวจบเลยฟันธง
รักคืออะไร